โยสวัสดีด้วยนะครับอยู่ผมนะครับกับไอเมลนะคนคือไอ้ก้าเลยนะคนเออวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Wanted นะทุกคนเออเกมนี้จะออกคล้ายๆกับ จี ที เอ แล้วก็คล้ายๆกับพวก Jailbreak หรืออะไรพวกเนี้ยเออก็เป็นเกมแนวปล้นนั่นแหละเออให้พูดนะทุกคนนี่ป้าดูนี่เป็นไงหน้า interface อ่ะแบบ จี ที เอ เลยปะเออนี่ดูจำโจรแมวเหมียวทุกคนมันดูน่าสนุกดีอ่ะเพราะว่าก็คือส่วนตัวผมผมก็เป็นคนที่เล่นแบบ Jailbreak อยู่แล้วนะเออก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นต้องลองเลยแล้วว่าเออเกมนี้ก็คือแบบทำมาได้ค่อนข้างเจ๋วนะเออดูดิระบบหันแล้วก็ภาพอะไรค่อนข้างสวยนะไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันเล่นยังไงทุกคนอย่างแรกก็คือนี่ ก็เป็นเกมเนี่ยแบบปล้นปล้นปกติเลยเออเริ่มเกมมามันจะมีเออเขาเรียกว่าเป็นยังไงอ่ะเขาเรียกว่าในส่วนของการเนื้อเรื่องเออเป็นเนื้อเรื่องที่เราทำก็เป็นโหมดสอนนั่นแหละเออ tutorial นะทุกคนวิธีการปล้นนะตอนนี้ก็ที่ปล้นก็ยังมีอยู่แค่ที่เดียวนะก็คือตรงนี้นี่เห็นไหม เออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปทำ quest ดีกว่านี่ คือมันมี quest นะกดที่เมนูแล้วกดอ่า mission ตรงนี้อ่านี่คือตอนนี้มันมี กิจกรรมของเอ่อคริสต์มาสอยู่ซึ่งตอนนี้ผมทำอันเนี้ยมาถึงขั้นที่สามแล้วมันจะให้เราทำการหาเป็น toy ไดนะทุกคนเออน่าจะเป็นไอ้หุ่นตัวนี้แหละนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันก็คือเราต้องไปคุยกับซานต้าก่อนโอเคไป ก็ถ้าเกิดเรากดปุ๊บมันก็จะมี tag บอกนะว่าซานต้าอยู่ตรงไหนให้เราไปกี่กิโลเมตรนะทุกคนไปเราก็ตามไปเลยโอเคมาผมมาถึงใจกลางเมืองแล้วตอนนี้ก็จะมีซานต้าอยู่ตรงนี้นะโอเคมา เรามาทำการคุยกับซานต้ากันดีกว่านี่ตอนนี้คือแบบไอ้จุดแดงๆนี่คือเขาไปนั่งปล้นธนาคารนะส่วนเรามานั่งทำ quest โอเค เราจะสามารถหาเจ้าตัวนี้ได้จากที่ไหนเนี่ยมาดูก่อน อ่ะ start mission wonderful จะไปเลยโอเคคือเราน่าจะต้องไปตามหาตามด่านหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะเออเดี๋ยวไม่ก็ต้องเปิดกล่องโอเคก็คือถ้าเกิดเปิดกล่องเนี่ยมันจะมีกล่อง drop ตามด่านอย่างนี้ใช่ไหมเออผมก็ไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วคือ กล่องมันก็ยังมีให้มาเยอะนะเออมันมีแค่สามกล่องคือระดับเล็กระดับใหญ่แล้วก็ระดับกลางนะมา เดี๋ยวเราจะทำการเปิดกล่องก่อนเลยปึ๊บนี่กดโยนไปเลย มาดูดิว่าได้ปะอุ้ยได้นี่ไงอุ้ยโอ้โหได้ปืนมาด้วยหืมสุดจัดนี่ ตอนนี้คือผมได้ไปในส่วนของเหมือนจะได้เป็น candy cane มาหนึ่งอันนะ นี่ candy cane ตอนนี้ต้องใช้ candy cane หนึ่งอันแล้วก็ ไอ้ nutcracker ทุกคนแล้วก็ gold pad นะทุกคนโอเค gold pad นี่มันคืออะไรนะผมไม่แน่ใจนะโอเคปะเดี๋ยวทำการเปิดต่อเดี๋ยวเปิดกล่องกลางก่อนนี่ คือในเกมนี้มันมีค่ากระเป๋าเต็มนะเออ โอเคเก็บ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  นี่ได้อะไรมามั่ง มาดูดิเปิดก่อนโอ้โห ตอนนี้คือไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้คือของกำลังจะเต็มนะ แต่คือยังไม่มีอะไรที่แบบดูเป็นชิ้นเป็นอันโอเค ได้ gold book มานะไม่ใช่ gold pad อะเอาในส่วนของ candy cane ไปใส่กันแล้วกันมาเราก็ทำการใส่เลย candy cane นี่โอเค ตอนนี้คือของเราเต็มนะเราจำเป็นที่จะต้องแบบว่า ไปทำการเอาของไปขายนะทุกคนเออตรงไหนมีมูลค่ามากตรงนี้คิดว่าน่าจะไม่มีคนมาขโมยหรอกมั้งโอเค เดี๋ยวขอทำการเก็บกล่องก่อนนี่เดี๋ยวผมไปเปิดที่หน้าร้านค้าเลยแล้วกันนะเออมันจะได้แบบว่าขายได้เลยนะเออจะได้ไม่ต้องแบบว่ามาคอยเปิดแล้วก็ต้องวิ่งกลับไปอย่างนี้นะเพราะว่าร้านค้าเนี่ย คือที่ขายมันอยู่ไกลนะมันอยู่นอกเมืองนะทุกคนเออมันเป็นที่ไว้ให้แบบโจรเอาไว้ขายของนั่นแหละทุกคน อ่ะเราก็ทำการคือกระเป๋ามันจะบักๆนะเพราะตัวละครผมมันเป็นเมวนะโอเคปะเดี๋ยวกลับไปที่ร้านกันดีกว่านะเออคือแบบอยากได้แบบนี่มากเลยอะโกอะดูดิเออเดี๋ยวมันมีอะไรที่แบบทิ้งได้ปะมีอะไรดูที่แบบไม่น่าจะราคาถูกอันนี้ปะอันนี้อันนี้อ่ะผมทิ้งกันที่สองอันขอเก็บเป็นในส่วนของโกแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาที่นี่อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะถ้าเราได้ของก็คือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเล่นมาผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเออจุดที่จะไปที่นั่นแบบง่ายๆดีคือมันตรงไหนนะทุกคน <laughs> ก็คือแบบยังไปมั่วๆอยู่เลยอะตอนนี้ก็คือแบบขี่ไปตรงไหนได้ก็คือขี่ไปก่อนเดี๋ยวมันก็ไปโผล่ที่ตรงนั้นนะเออตอนนี้ยังจำทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นี่ล็อกอุโมงค์อุโมงค์นี้ไม่เคยมาอุโมงค์นี้ไม่เคยมาไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่า โอเคน่าจะผ่านได้อยู่แหละ นะน่าจะได้น่าจะได้เรียบร้อยมาแล้วมาขายของเลยนี่แล้วก็ขายไปโอเคมา เดี๋ยวทำการหาของขวัญแล้วก็ไปเปิดของกันดีกว่านะเพราะว่า เราจะไม่ได้ต้องหาของนะแต่ดูเหมือนว่ามันจะหาค่อนข้างยากกันนะนี่ทำเป็นเล่นไปโอเคมาตอนนี้เราวิ่งเข้ามาในโชว์รูมทุกคน คือผมพยายามมาหากล่องของขวัญเว้ยเออคือตอนนี้เราขาดแค่ gold pad อะ ไม่ใช่ gold pad อย่างเดียวยังมีอย่างพวกแบบไอ้แคคเกอร์อีกอะแต่คือแบบว่าเผื่อเปิดพวกนี้มันเจอไงเออเปิดเกมมันมีโอกาสเจอนะอุ้ยข้างบนมีกล่องเยอะ นี่เดี๋ยวเปิดข้างบนเลยเดี๋ยวเปิดข้างบนเลย นี่ข้างบนกล่องเยอะมากเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยไอ้ candy มันออกง่ายมากเลยนะแต่คือ gold pad ของเรานี่ไม่ออกเลยตอนนี้คือผมเปิดจนแบบว่า ค่าหัวผมมา สองพันสามร้อยนะเออการที่จะลดค่าหัวได้เนี่ยเราต้องรอเวลาอย่างเดียวนะเออแล้วก็ค่าหัวเราจะหายได้ก็ต่อเมื่อเราแบบว่า รอเวลาหมดคือไม่สามารถ stack ได้นะถ้าจะ stack ได้ก็คือตอนที่เราแบบมีค่าหัวอยู่คือตอนเนี้ยถ้าผมมีค่าหัวอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วผมอยากจะแบบว่าแต่ stack เยอะๆเนี่ยผมก็ต้องห้ามให้มันหมดเวลาเว้ยแล้วก็ไปทำการเปิดกล่องหรือทำอะไรก็ได้เออให้มันแบบเพิ่มค่าหัวไปเรื่อยนะเออนี่คือการแบบ stack ค่าหัวนะ ไม่มีวิธีการแบบไป stack เก็บอย่างอื่นนะไม่เหมือนกับพวก jailbreak อะไรพวกนี้นะที่แบบว่าเราไปปล้นแล้วก็จะ stack ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะเออก็เดี๋ยวผมจะทำการขอเปิดกล่องไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะว่า เราจะได้มันตอนไหนนะสำหรับ gold pad แล้วก็ไอ้คุกกี้อะไรนั่นนะเออโอเคมาทุกคนคือตอนนี้คือผมก็ยังเปิดไม่ได้หรอกนะเออคือมันน่าจะเปิดยากมากมันอาจจะต้องใช้พวกกล่องระดับแบบว่ากลางระดับใหญ่นะเดี๋ยวเราค่อยไปหาแล้วกัน ตอนนี้มีไอ้เกียนไหนไม่รู้นะมันมายิงรถผมนะเออคือผมก็เลยจัด อาร์ พี จี ไปให้มันดอกหนึ่งนะเออมาเดี๋ยวเรามาทำการ เขาเรียกว่าซ่อมรถเปลี่ยนสีรถกันหน่อยดีกว่านะเออคือแบบมันไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะเออผมเป็นคนที่ชอบสีออกเย็นๆชอบแบบพวก เขาเรียกว่าน้ำเงินหรือแบบฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วแบบโหราคาโคตรแพง แพงมากโอเคเดี๋ยวแล้วไงผมขออนุญาตเลือกรถสักนิดนึงแล้วกันนะเออเอาไปขี่มันจะได้แบบเฟี้ยวๆทุกคน อ่าเรียบร้อยนี่ผมก็แต่งมาประมาณนี้นะคือไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงผมก็น่าจะเปลี่ยนรถอยู่ดีนะเออก็เลยแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนรถคันนี้อะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะก็ระหว่างนี้ผมว่าเราไปนี่ดีกว่าเอา quest เพิ่มเติมไหมนี่คือมันมี quest อีก quest นึงให้เราทำก็คือ quest นี้อ่าเราจะทำไป ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเออสำหรับ quest ในส่วนของคริสต์มาสและก็ในส่วนของ quest น้ำมันนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลานะเออเกมนี้รถมีความเสียหายนะเออผมจะบอกให้เพราะงั้นเนี่ยจะขี่รถก็ควรระมัดระวังนิดนึงนะทุกคนเออเดี๋ยวจะเป็นเหมือนผมที่แบบว่าโดนไอ้เกียนมันมายิงรถนะตอนนี้ผมขี่เข้ามาที่นี่แล้วนะคือผมไม่รู้นะว่ามันให้เราไปทำอะไรยังไงนะทุกคนก็เดี๋ยวมันให้เราขี่มาที่นี่ผมคิดว่านะมันน่าจะต้องลงไปข้างล่างว่ะเนี่ยมันมีตรงเนี้ยเปิดอยู่อะเดี๋ยวผมจะลองขี่รถลงไปดูแล้วกันถ้าเราไปเอาอะไรของน้ำมันมาหรือเปล่าโอเคว้าวอันนี้คือมันให้เราทำอะไรไหนดู quest สิให้เราไปคุยกับไอเซอร์บีนะทุกคนโอเคเซอร์บีอยู่นี่อ่ะมันให้เราจอยอ่ะเราก็จอยเลยร้อยนี้แล้วคือเราจอยกับโจรเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วคนเท่ากับว่าตอนนี้เราอยู่ในนี่แหละเข้าไปนี่กับโจรละนี่แล้วก็ทำ mission ของมันได้โอเคน่าจะเป็นการไปขโมยน้ำมันนะทุกคนคิดว่านะโอเคแต่ที่ลอง loot ลองอะไรดูนะก็คือไม่มีนะเออไม่มี iPad สีทองเลยโอเคปะเดี๋ยวเราจะทำการกลับไปที่ไอ้นี่กันดีกว่า กลับไปที่จุดที่มันให้เราไปทำการขโมยถังน้ำมันแล้วกันนะนี่ตรงนี้จะมีปั๊มอยู่แล้วก็จะมีนี่ในส่วนของตรงนี้นี่คือผมไม่รู้นะว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละทุกคนเออแต่ผมไม่รู้ว่าเราต้องขโมยยังไงอ่ะเออเราต้องทำยังไงอ่ะเอารถเข้าไปใส่ข้างหลังเหรอก็ไม่ได้ปะเพราะรถเรามันไม่ใช่ขนาดของรถมันอ่ะเออทำยังไงอ่ะหรือจะบอกว่าที่ลังโจรมันมีที่ให้เราขโมยรถแล้ว quest ซันต้านี่เราคือยังไงอ๋อโอเคยังอยู่โอเคโอเคเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปให้ซันต้าก่อนแล้วกันนี่คือสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่แปดหมื่นแปดแสนนะทุกคนนั่นคือรถขี่ในน้ำได้เว้ยเออคือเราจะแบบว่าอ้อมทำไมในเมื่อทางตรงไปทางที่ดีที่สุดใช่ไหมเออก็ขี่ไปเลยไงเอาของมาให้ซันต้ากันดีกว่าระหว่างนี้เราก็ส่ง quest ไปเรื่อยๆนะเออเจออะไรเราก็ค่อยๆส่งไปนี่โอเคเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็จะกลับไปขายของแล้วก็ไปดูวิธีว่าไอ้เจ้ารถน้ำมันเนี่ยมันขโมยยังไงนะเออโอเคทุกคนหลังจากที่ผมลองดูดูนะมันประมาณว่าให้เราทำการเออท้าทายตำรวจเว้ยมันก็เลยให้เราทำการยิงหรือว่าหาอะไรก็ได้ที่มันทำให้ระเบิดนะเพราะงั้นผมเลยว่าโอเคเลยเหมาะเหลือเกินกับการทำลายข้าวของเนี่ยเออมันเข้ามันช่างเข้ามือเหลือเกินนะนี่ทำการระเบิดสักหน่อยนี่เรามีนี่ ซี โฟ เห็นไหมแล้วโอ้โห Unlock ห้าหมื่นนะไม่ไหวนะ บางทีนะโอเค เดี๋ยวผมยิงเอาก็ได้ เออ คือจริงๆอะผมมี ซี โฟร์ อยู่นะ แต่ว่าผมเอาไป ไอ้ระเบิดไอ้คนนั้นแหละไอ้ที่มันไปยิงรถผมนะเออ เอาเราลองดูว่าถ้าเรายิงเนี่ย มันจะระเบิดได้ไหม ถ้ามันระเบิดไม่ได้ก็ เอาไว้ก่อนเลยนะ quest เนี้ยคือสองสองหมื่นไม่ใช่ดิสองแสนเนี่ย มันก็น่าน่าจะแบบไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเออผมห่วงนะ น่าจะระเบิดแน่นอน ถ้าไม่ระเบิดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ ปิ้วเรียบร้อย เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งตอนนี้คือเอาไปหนึ่งนะ <laughs> โอเค อันนี้เราเจอหนึ่งปั๊ม เราก็ไปหาอีกสองสามอีกสองอัน ถ้าดูจากในแผนที่เนี่ย ผมมองว่าตรงเนี้ย น่าจะมี อ่ะ มีตรงนี้แล้วหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อาจจะมี ถ้าเราเจอปั๊ม นะ เออ ถ้าเราเจอปั๊มนะ โอเค ลองไปดู กลับไปกลับไป เพราะว่าไอ้ปั๊มตรงที่มันอยู่ใกล้ๆกับฐานเราอะมันไม่มีเว้ย คือผมไม่แน่ใจว่าไอ้ยิงไอ้อันนั้นอะไอ้ที่มันตั้งๆอะแต่ไม่ใช่รถอะมันจะยิงได้หรือเปล่า แต่ผมมองว่ามันไม่ได้ เพราะว่าในรูปมันเป็นไอ้รูปรถไงเนี่ย ใช่ปะใน mission มันเป็นรูปรถอย่างงี้เว้ย ก็เลยคิดว่ามันจะมีอยู่ตรงนึงที่เป็นจุดขนส่งนะทุกคน มันเป็นจุดขนส่ง แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นขนส่งน้ำมันเปล่า ผมก็เลยจะแบบว่าเออเดี๋ยวลองไปดู เผื่อว่ามันจะเสร็จนะ กับ quest นี้ นี่ตรงนี้คือ ที่ซ่อมรถว่ะ ไม่ใช่ปั๊มอ่ะดิ หาปั๊มดิหาดิ เออ ปั๊มอะไรนะ เออ พี จี ที อะไรไม่รู้ เออ นะ ไม่อยากชื่อพูด เอ้ย ไม่อยากชื่อพูดอะไร อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี้ ลิ้นเป็นอะไร เออ ไม่ ไม่ได้ลิ้นนะ หัวสมองก็เป็นอะไรตอนนี้ เออ พูดกลับคำตลอดเลย มา อะไรนี้มีหรือเปล่า ขอดูหน่อย ข้างในนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวหาปั๊มเพิ่มเติมก่อน ตอนนี้คือ คือในแผนที่มันไม่ได้มีโชว์รูปใช่ไหมว่าเป็น เป็นปั๊มอยู่ตรงไหน เออ มันไม่ได้มีโชว์เว้ย ไม่มีปั๊ม ไม่มีปั๊ม เพราะงั้นเราต้องหาเอง เฮ้ย มีเมืองจีนด้วยอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ เออ ไหนไหนไหนลอง เดี๋ยวขอขี่หาปั๊มก่อนแล้วกันนะทุกคน เออ มาอีก quest หนึ่งแล้ว quest หาปั๊ม นี่ตอนนี้ผมขี่รถมาถึงปั๊มแก๊สเว้ย เออ ตรงนี้มีปั๊มแก๊สอยู่ ไหน อ่ะเดี๋ยวสมมุติว่าถ้าเกิดผมยิง ยิงอันเนี้ย อ่ะ ยิงอันเนี้ย ดูดิว่ามันจะเป็นไรไหมลงไป ปิ้ว มันไม่เป็นไรเลย อืม โอ้ my god เพราะงั้นผมมองว่า ผมมองว่าไม่ใช่แล้วแหละ เออ เพราะงั้นถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ อะไรอะ แล้วมันจะไปหาจากที่ไหนอะ โอ้โห มันหายากมากเลยนะเนี่ย เออ ลองขี่ ลอง ลองขี่แซมๆดูก่อนแล้วกันนะ เผื่อจะเจอ อ่า นี่ผมมาเจอแก๊สอีกนี้ อีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่ง ตรงนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูนะ ถ้าเกิดผมใช้ปืนธรรมดายิงอะ มันจะระเบิดปะ ปั๊บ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  อืม คงจะระเบิดให้อยู่หรอกนี่ไงคงจะระเบิดให้อยู่หรอกใช่ไหมล่ะเรียบร้อยเลย มีอะไรให้เราปล้นบ้างไหมอืม ไหนๆก็มาแล้วไม่อยากเสียเที่ยวคิดว่าน่าจะมีแค่ปั๊มแก๊สแบบนี้นะเออถ้าเป็นบ้านเรา ทุกคนก็น่าจะรู้ชื่ออยู่นะเออว่ามันเป็นอะไรนะเออนี่ไง โอเคต้องเป็นที่ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะเออตามที่มันบอกเลยเพราะงั้น หมดสิทธิ์เออผมผมติดไฟ เฮ้ยติดไฟเฉยโอเค เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งในเมืองกัน อุ้ยตรงนี้มีของขวัญเยอะโอเคเดี๋ยวลองดูขี่ในเมืองน่าจะมีอยู่แหละเนาะเออเพราะว่าเมืองมันใหญ่อะเออ ในเมืองจะไม่มีปั๊มน้ำมันได้ยังไงนี่โอ้โหจุดฟาร์มจุดฟาร์มกล่องครับคือตอนนี้คือผมไม่สามารถหาไอ้นี่เจอได้จริงๆเว้ยคือผมขี่แบบรอบเมืองเลยนะเว้ยเออผมขี่แบบตั้งแต่ในเมืองยันแบบ ตอนนี้คือแทบจะเป็นเรือดำน้ำไปแล้วนะเออจะไม่ใช่รถแล้วอะ ก็คือขี่ไปยังหาไม่เจอนะคือมันห้ามซ้ำกันเว้ยผมก็เลยยังงงอยู่ว่าอีกที่หนึ่งมาอยู่ตรงไหน พยายามขี่ตามแบบอู่เรืออะไรแล้วพวกนี้ก็แบบไม่เจอนะ เออก็เลยแบบว่างงๆอยู่ว่าตอนนี้คืออาจจะเป็นที่ที่แบบว่า อยู่ในรังโจรของเราหรือเปล่าเออแถวรังโจรนะเออผมก็เลยว่า จะลองไปดูแถวนั้นดูนะ เพราะตอนนี้คือเราแบบมาไกลเลยกันโอเคเดี๋ยวเราลองกลับที่รังโจรดูก็คือผมขี่จนกลับมาเมืองเดิมแล้วเว้ย เออแต่ผมก็ยังไม่เจอไอ้ที่เลยว่ะ เดี๋ยวผมว่าจะลองไปตรงนี้ดูเนี่ยตรงนี้มันมีนี่นะคือจะลองไม่เข้าเมืองเพราะว่า มันเป็นที่สุดท้ายแล้วคือเมื่อกี้ผมไปตรงนี้มาอ่าตรงนี้ก็ไม่มีใช่ไหมแล้วก็แถวเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าตรงไหนของในเมืองนะเออแต่ว่า มันมันมีแหละ เออ มันมีอยู่ที่หนึ่งที่เราไปทำลายกันไอ้ปั๊มนั่นนะแต่ว่า ตอนนี้คือหาไม่เจอแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวเราลองไปตรงนู้นดูเผื่อมันจะมีนะเออ คือแบบหาไม่เจอจริงเว้ย มันน่าจะมีแบบจุดบอกก็ยังดีนะเอออันนี้คือแบบไม่มีอะไรบอกเลยอ่ะเออ คือเราก็ไปกันเองแบบงงๆเลยนะไอ้ตรงนี้คือปั๊มแก๊สที่ผมมาตอนนั้นก็ ปั๊มทางผ่านคือมันไม่มีอยู่แล้วอะปั๊มทางผ่านเห็นปะ มันมีแต่อันนี้เว้ยแต่อันนี้คือมันยิงแล้วมันไม่พังไงเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนเออสำหรับเกม Wanted คือใครอยากลองเล่นดูก็ลองดูนะทุกคนเกมค่อนข้างจะสนุกนะเออใครที่ชอบเล่นเกมแนวแบบจับโจรอะไรเงี้ยแต่เป็นโจรนะก็ผม
Ayo Slade, is that you?
แนะนำเลยเกม Wanted นะทุกคนก็เดี๋ยวถ้าเกิดผมเจอ ในส่วนของถังน้ำมันอันต่อไปนะเออเดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์บอกไว้แล้วกันนะว่ามันอยู่ตรงไหนทุกคน <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย